กรรมสัตว์เลี้ยงครับที่ The Mall บางกะปิ เริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาถึงวันที่10มีนาคมก็เข้าชมได้ฟรีนะครับมีหลายร้าน วันนี้วันศุกร์นะครับแต่ว่าก็คนก็เริ่มมากันมากมายแล้วเสาร์อาทิตย์นี้คง แน่นขนาดเลยครับ คิดว่างั้น ก็มาปุ๊บก็จะเป็นโต๊ะตู้ปลานะครับ โต๊ะตู้ปลานี่ก็ถ่ายไปเยอะเลยเดี๋ยวเอามาเป็นตัดมาเป็นคลิปพิเศษไปเลยครับนี่ก็เป็นปลากัดนะครับเดี๋ยวแวะเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ครับปลากัดแชมป์เลยนะครับร้านนี้ ครับเนี่ยโหอย่างกับเต้นอะไรระบำ ราตรีอะไรประมาณนี้เลยชุดราตรีสีแดงร้อนแรง ปลากัดในตู้นี้เขาไม่ขายนะเขาเอามาโชว์ ก็จะมีพวกโซนพวกต้นไม้นะครับ แคคตัสก็มีนะครับ ต้นเล็กๆน่ารักนะครับก็มีหลากหลายราคาครับ ในงานก็จะมีพวกเสื้อน้องหมาน่ารักน่ารักนะครับ เลือกดูได้อยู่ที่ A7 ครับเข้าประตูมาแล้วก็มองมาทางซ้ายนิดนึงก็จะเห็นได้เลยครับอันนี้ก็เป็นเสื้อผู้หญิงนะครับเป็นหมาปักครับหมาปัก แมวเหมียวก็มีนะครับแมวเหมียว ครับ
น้ำแพะน้ำแกะได้ค่ะป้านกวางนะคะ20กันเลยจ้า
ครับราคาตามที่เขาเชียร์นะครับ อันนี้คือกวางดาวครับ ตาแป๋วแหววเลย กวางหนูแฮมสเตอร์ ปลาคาร์ฟครับก็มีปลาคาร์ฟสีทองนะครับ นี่ก็เป็นเต่าซูกาต้าครับเต่าที่เดินเร็วที่สุดในโลกนะครับ เป็นเต่าบกนะ ตอนนั้นเคยไปเที่ยวสวนสัตว์นี่แล้วแบบเป็นสวนสัตว์เปิดได้เต่าซูกาต้านี่เดินเร็วมากเลยครับ เดินตาม
มันทับเพื่อน
ตัวนี้คือฮิปโปแคะนะครับแต่ความจริงแล้วมันคือหนูพันหนึ่งนะ นิสัยมันไม่ดุร้ายนะครับ แต่ขนมันจะลื่นๆเนี่ย นี่ก็มีกิจกรรมที่ สามารถเข้าไปในกรงนกได้ครับ นกหงส์หยกนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาเตรียมสปาปลานะครับ ราคาก็ตามที่เห็นครับที่10นาที60บาทแล้วก็40นาที110บาท งานก็มีไปถึงจนวันที่10มีนาคมครับ นี่ก็คือไก่ต๊อกด่างกับไก่ต๊อกขาวครับ ไก่กระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก มันจะร้องต๊อกต๊อกนะครับต๊อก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  พญาไก่กระพือปีก ตัวนี้ก็คือโคอาที มี2ตัวก็เป็นโคอา2ทีนะครับ ครับไก่ตอกเริ่มตอกตอกแล้วครับเลยหันกลับมาดู ลิงหางแดงตัวนี้ซุกซนมากเลยครับมันคึกตั้งแต่ตอนบ่ายฮะ ตัวเดียวก็เล่นได้ถ่ายหางแดงๆมาหน่อย เกาตูดครับเกาตูด ตัวนี้อามาดิโดนะครับคล้ายๆโปเกมอนนะครับ เมื่อตอนกลางวันมันยังนอนอยู่เลยครับมันเอาฟางไปกองอยู่ในมุมมุมหนึ่งนะแล้วมันก็หมกตัวอยู่ในฟาง อามาดิโล9แถบครับ คงจะเป็น ลายข้างตัวที่เป็น9ชั้นนะไม่โชว์เลยนะมันมา ช่วงดึกๆเนี่ย
ม้วนม้วนม้วนเดี๋ยวก็อยู่ข้างใน
อามาดิโลครับ6 โมงทุ่มหนึ่งนี้รู้สึกจะคึกแล้วดูกระดองแข็ง เขาก็คือจิ้งจอกหูค้างคาว อันนี้ขอบตาเขาจะดำๆนะครับเพื่อป้องกัน เวลาล่าสัตว์กลางคืนเนี่ยมันจะได้ไม่เห็นแสงสะท้อน จิ้งจอกหูค้างคาว ครับตาแบบนี้ก็คือนกพิราบแน่นอนครับแต่ว่าเขาจะเป็นหงอนวิกตอเรียเป็นนกพิราบที่สวยงามมาก มีหงอน มันเป็นนกก็จริงนะครับแต่ว่ามันบินไม่ได้ครับนกพิราบหงอนวิกตอเรีย มันดูอ้วนๆหนักๆนะครับ บินได้ระยะสั้นนะครับกระโดดเหมือนไก่ อันนี้ลิงกระรอกปากดำครับ ตัวนี้ก็คือวัวแคะนะครับ ดูเทียบกับคนครับ ก็ มันสูงเกือบเอวนะครับ ตัวนี้คือนกเลียครับ จะคล้ายๆนกกระจอกเทศ มันน่าจะอยู่ในวงเดียวกับนกกระจอกเทศครับ ตัวนี้ก็คือไก่ฟ้าสีทอง อย่างกับภาพวาดนะครับจากประเทศจีนเลย อันนี้เป็นตัวผู้นะครับไก่ฟ้าสีทอง ตัวนี้ก็เป็นไก่ฟ้าสีทองตัวเมียนะครับก็จิกเขี่ยเหมือนไก่เลย นี่ก็เลี้ยง2ตัวนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นนกยูงอินเดีย แล้วก็ทางด้านซ้ายนั้นคือนกยูงขาว นะครับถ่ายติดนกยูง3ตัวครับอินเดีย2ตัวแล้วก็นกยูงขาวตัวหนึ่ง ไก่งามเพราะขนครับคนงามเพราะแต่ง นี่ก็คือเมียแคท ตอนนี้เริ่มนอนแล้วครับ ท่าทางจะเหนื่อย นอนซุกกันครับอาจจะหนาว American Shorthair American Shorthair ครับหลับ ตัวนี้ครับแมวเบงกอลเขาเป็นผสมนะครับ มันเป็น ตำนานแรกเริ่มเลยเขาบอกว่ามัน ผสมกันระหว่างแมวอียิปต์กับ แมวดาวครับ ก็ ดูแล้วตัวจะใหญ่กว่าแมวบ้านทั่วไปนะครับ เมียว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  ตอนแรกนึกว่าแมวดาวนะครับแต่เขาเรียกว่าเกนเน็ต บอกว่าเป็นสัตว์ในวงชะมดนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่หน้ามัน มันลักษณะคล้ายแมวแต่หน้ามันเป็นชะมด นี่ครับเกนเน็ต ลายคล้ายแมวดาวแต่หน้าเป็นชะมด สวัสดียินดีได้รู้จัก ครับมาโมเซตครับตัวหนึ่งเข้าไปในรังแล้ว ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนวิ่งไปมา กระโดดไปมานะครับโห แบบ เคลื่อนไหวรวดเร็วมาก แบบ กระดึงกระดึงกระดึงไปจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งมาโมเซตนะครับก็เป็นลิงที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกครับมาจากทวีปอเมริกาใต้ ส่วน2ตัวนี้คือสกังครับ นอนหมดแรงเลย ตอนกลางวันนี้เห็นมันทำกิจกรรมหนักนะครับตัวผู้ตัวเมียเนี่ย นกกระตั้วครับ ปีนครับปีนเล่น โอ้มีกลับหัวด้วย
สินค้าที่เป็นในรูปแบบของไม้เป็นที่หรือจะไปใส่
โอ้มัน
ใส่ของในของต่างๆนะคะหรือว่านะใครที่
กระตั้ว
อยากจะได้ของเจ้า
เม่นแคะครับ
ในดูสุวรรณนะ
มันจะยิงหนามใส่ผมไหมเนี่ย
ขนมอยู่ในกระเป๋า
ในนี้มีเม่นอยู่5ตัว ครับกระตุย อ๋อกระต่ายครับกระต่าย
ที่สำคัญในราคาเบาๆนะ 3 กระถาง
กำลังกินน้ำอยู่ครับ
เดียวกระถางเดียวเดียวมีหลากหลายนะสายพันธุ์มากยิ่ง
ตัวนี้ท่าร่างคึกเลย
ต้นผสม หรือว่านะอยากจะได้เป็นมะพร้าวทึบค่ะนะคะเราก็ นะ เราชอบอ่อนเนาะเราก็ได้เลยค่ะเพราะอย่างที่เราบอกว่าเรา
โอ้ตัวนั้นตาดำครับ ดูตลก
ต่อมาเรามาถึงการเกษตรหรือว่า
โอ้ตัวนี้ขนเหมือนชิสุเลย ฉันเลียขนให้เธอนะฉันเลียขนให้เธอนะกระดึงกระดึงกระดึง
วันนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะที่ร้าน
กระดึงกระดึง
ต้นน้ำของทานได้ค่ะนะคะ
กระต่ายลายเหมือนแพนด้าเลย
ต้นไม้แก้ทองเป็นไม้มงคลนะคะปลูกแล้วดีแล้วก็ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวกันด้วยไม้
อันนี้คือหอยทากยักษ์มาจากแอฟริกา
หลายสายพันธุ์นะให้คุณได้เลือกกันใครอยากปลูกนะก็มาในงานนี้ด้วยนะกระถางเล็กๆแบบนี้ปลูกได้กันทุกที่ไปที่สนใจ
หอยทากแอฟริกา
ไปยังต่อมาค่ะโอ้เป็นอาณาจักรกล้วยจริงๆมีกล้วยเยอะมากๆใครกล้วยน้ำว้าอบกล่องเล็ก50กล่องใหญ่100ชอบเป็นกล้วยเลยอยากจะได้เป็นเครือนะคะก็เลือกได้เลยทำกันแบบสดๆมาช้างกล่องละ 200นะเทพบรรจง
นี่ครับไก่ซิลกี้ มาจากประเทศจีนตอนแรกนึกว่าไก่ญี่ปุ่นนะครับ
นะคะ นาคยักษ์ทองผาภูมิจริงๆแล้วก็เป็นกล้วยที่
ไก่ซิลกี้
เราไม่เคยได้ยินเลยเป็นอาณาจักรกล้วยจริงๆกล้วยหอมทองไทยกล้วยนางนวลกล้วยนี่ก็เป็นอะไรที่ปลูกง่ายแนะนำ
ทรงผมเท่มาก เต่าเลดฟุตนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเดินกันต่อ
เท้าแดง
ค่ะก็จะเป็นของร้านก็คือได้ถ่ายรูปค่ะ
กระดองเต่าเลดฟุต
เรายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจกันงาน
อันนี้คือ prairie dog ครับ
อยู่ที่คุณนะคะสามารถไปรับได้เรามีผู้
นี่ครอบครัว prairie dog
นะก็อย่าลืมชวนเพื่อนพูดคุยต่อกันเขามาตัวคุณเองนะเขามา
prairie dog ครับ
แล้วก็จะมีการโชว์นะคะที่คุณนะคะขอความร่วมมือนะคะ
ก็คล้ายๆหนูกระรอกฮะ prairie dog
เลยนะคะไม่ให้อาหารนะ
ตัวนี้มันเกาะกงนะ
นะคะช่วงนี้นะคะไปดีเราเจอกันใหม่ใน
ครับบรรยากาศภายในฮอลล์นะครับ ก็แผนให้ดูทั่วๆนะครับ หนูแกสปี้นะครับ ครับเด็กกำลังให้อาหารกวางดาวครับ นี่ครับอันนี้ข้อกระต่าย ตัวนี้ กำลังกระโดดเข้าคอก อันนี้กระต่ายวินมอเตอร์ไซค์นะครับ วินมอเตอร์ไซค์เบอร์9นะครับ พี่ไปส่งปากซอยหน่อยพี่ ตัวนี้ไม่ใช่กระต่ายเป็นเด็กครับ เอาไข่หนูทำไม โอ้นี่หมาบางแก้วคอกนี้นี่สวยมากครับเนื้อแน่นมาก โครงร่างแน่น โตขึ้นก็ท่าทางเอาเรื่องแน่นอน นี่ ชิวาว่าหรือ miniature นะประมาณนี้ ท่าทางว่ากำลังถึงเวลาอาหารเย็นนะ นี่ครับเจ้าเจคอบมาลามิวครับ โกลเด้นนะโกลเด้น3ตัว ไซบีเรียนครับกำลังหลับ ครับมีทั้งมาลามิวคอกี้ครับ ในงาน ดุกดิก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  หนูครับหนูน่ารักน่ารัก ปลาสวยงาม นี่แฮมสเตอร์แคทนะครับ ครับ ลูกกระต่ายครับ พันนี้เป็นฮอลแลนด์ล็อบนะครับ800 บาทต่อตัว นี่ตู้ปลาครับ สนใจก็ตู้อยู่ไกลๆครับ